ผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อืม
สวัสดี
สวัสดีทางช่อง YouTube แล้วก็
เจ๊เจี๊ยบครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านวันนี้
สวัสดีทางเพจ Facebook ด้วยนะคะ ทุกๆเพจเลยนะคะ
ครับผมอืม
วันนี้เจ๊เจี๊ยบเป็นสื่อกลางให้ครับพี่น้อง
โอ้ค่ะ
อืม
เป็นสื่อกลางให้
เมื่อ
เพราะว่าย่าตะเคียนเปิดใหม่
เอ่อ
อืม
อืม
ย่าตะเคียน
พูดง่ายๆว่าวันนี้จะสรุปตัวเลขย่าตะเคียน
ค่ะ
แมน
จะสรุปแนวทาง
ครับผม เพราะว่าย่าตะเคียนขึ้นใหม่
ค่ะ
นะครับ อันนี้ย่าย่าตะเคียนขึ้นใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
เพราะว่าเพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดเนาะ
โอ้เขามาแล้วสองงวดเพิ่งขึ้นมา
อืม เออสองงวดนะขึ้นมาปุ๊บ
ฮือฮาอีหลีนะ
ฮือฮาเลยเข้ามาสองงวด
เอาง่ายๆว่าไร่ว่านกับธรรมดา
เออหลายทุกวันนะ
โอ้
แมน
อ่ามีคนโชคดีตลอด
อืม
โดยเฉพาะแอดมินนี่แหละครับ เอฟซี
โอ
ครับ
้
อืมได้ทุกมือ
เอาง่ายๆว่า
รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยอยู่
ครับผมอันนี้เป็น
ไปมองไรมองไรบอลได้พี่น้อง
อ่าเป็นรัฐบาลไทยนะครับเด้อชุดนี้ครับผม
เอออันนี้ ญาติ เอฟ ซี ลืม
อาจารย์ เอฟ ซี ลืมครับผมเอา
อ่าญาตะเคียน
เออ
ก่อนที่อ่าทางทางช่องนี่จะทำพิธีเอาแม่สื่อเนาะมา
อืม
อืม
ขอ
แมนแมน
อาจารย์แหล่มาก่อน
อืมครับอืม
มือนั่น อ่า หลังพ่อย่าตะเคียน
เออ
เอฟ ซี หลายท่านหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว
แมน
ครับผม
สำหรับแนวทางอาจารย์แหล่ของย่าตะเคียนเท่านี้ละพี่น้องนะ
ครับ
เพิ่นก็ให้ทิมไว้เที่ยเดียวเขียนใส่เขียนใส่ดินไว้
อืม
เขียนใส่ดินเลย
อ่า
อืมอืม
นึกว่าเพิ่นสิบ่ให้แล้วเนาะพอไว้เนาะ
เออ
มีสองมีสองครั้งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าแนวทางของย่าตะเคียนแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม เออ
ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แมน
ครับผม
อาจารย์แลมือนั่นเพิ่นซื้อออกมานะย่าตะเคียนมีสองมีสองชุด ใครที่ติดตาม
อ่าติดตามก็ไปเบิ่งชมคลิปเก่าๆก็ได้ครับพี่ซี่ครับผมย้อนหลังก็ได้เนาะครับเนาะว่าเมื่อนั้นพวกเขามา
อะไร อ่ะ เพิ่นเขียนเลขอะไรก่อนพ่อไป
เขียนเลขอ่าสาม
เลขสามก่อนเหรอว่าแม่งวีพี่น้องเอ้ย
อืม สามเออแม่นบ่เออสามเก้าหก
ต้องถามผู้เบิ่งได้พี่น้อง
เออ
อ้าวเพิ่นเขียน
เออ
สาม
อืม
เก้าให้ไว้เท่าเดียว
เท่เดียว
เพิ่นไม่ได้เขียนอีก
อืม
นะคะสามเก้าหกนี่อาจารย์แหล่ซื้อได้พี่น้องเด้อ
ครับ อืม
เขียน
ไปตัดเรียนดาวพี่น้อง
เขียนใส่
อืม
ตัดกับบ่หลายตัวดอกมัน
เขียน
เขียนใส่
บ่เจ๊
เขียนใส่ดินไว้นะคะไอ้มีเจ้าก็จะแยกให้เลยเพราะว่ามันน้อยนะคะ
ดินเอาไว้ครับผม อืม
แมน
ก็จะมีสามเก้าสามหกนะคะ
อืม
เออ
เพราะว่าเมื่อนั้นบ่ได้แยกเนาะ
แล้วก็อันนึงก็คือหกเก้า
แมน
นะคะเอานี่ของแนวทางอาจารย์แหล่
ครับผม
แคปหน้าจอด้วยพี่น้อง
ซื้อย่าตะเคียนเขียนซื้อไปไปว่าอาจารย์แหล่เดี๋ยวอาจารย์แหล่ก่อนลืมพี่น้อง
แมนครับ
อาจารย์แหล่สื่อแม่ตะเคียน
มาใหม่ๆก็ตามตื่นแล้วตัวพี่น้องยังมา
ครับ
เขียนใส่ดินเท่าเดียว
แมน
อาจจะลืมไปแล้ว
โดนแล้วเนาะแต่จะต้องวัดไปเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรกที่ทีมงานเข้ามานะคะ
อืม เริ่มเปิดตัวแม่ตะเคียนครั้งแรก
อืม
แมน
ครับผม
เป็นเมื่อซื้อให้เขียนใส่ดินไว้จังสิละพี่น้องอย่าลืมมีสามมีเก้ามีหก
อืม อืม
อ่า
ใครที่ยังไม่เห็นนะคะผู้ใดบ่ได้เห็นคลิป
มันโดนเลยเนาะหลายมือละ
ตั้งแต่ตอนงวดพุ่นแล้วนี่
แม่น
ต่องวดพุ่น
อาจจะดังไปแล้วตอนนี้อาจจะเกลี้ยงผู้ใดที่ตามอาจารย์แหล่
ครับผม
ข่อยมักนำอาจารย์แหล่กับบ่เป็นหยังพิจารณาเอา
อืม
ครับ
อ่าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเพิ่นเพิ่นให้ไว้จังซี่
อืม ครับผม
อืม
นะ
เพิ่นเขียนใส่แม่ธรณีไว้พี่น้อง
อืมอืมครับผม
อืม
เพิ่นฝากแม่ธรณีไว้
โอ้
เนาะ
อืม ครับ
แม่น
มีสามมีเก้ามีหก
อืม
เนาะหก
แม่น
ครับผม
เก้าเก้าหกกันแหละตัดเอา
ก็ก็คือผู้ใดอยากไปแบบใด
อืม
อาจจะหกสามเก้า
แม่น
ใครชอบตัวนี้ชุดนี้
ชุดนี้
เนาะ
อืม ครับผม
พี่น้องก็ไปตัดเอา
ก็แอดมิน
แต่ว่าเพิ่นตัดแอดมินเพิ่นตัดออกมาให้แล้วล่ะพี่
อืม
อ่าอ่าพิจารณาเอา
น้องพี่น้อง แม่นพิจารณา
โอ้มือแรกก็ได้ตัดคือกันตัวนี้
อ่า
แต่ว่าอาจารย์แหล่ก็อยู่ของอาจารย์แหล่เนี่ยเอ็มพีเจฟสิให้วงระหว่างสามคู่นี่อาจารย์แหล่
นี่
ชอบตัวไหนเพราะว่าส่วนตัวเพิ่นนี่เพราะว่าเพิ่นก็อยู่เพิ่นมักตัวไหนส่วนตัวจะได้วงให้
อ่า มีมักส่วนตัววะ อาจารย์แหละ
เอฟ ซี ด้วยถือว่าเป็น
เออ
อืม
สรุปของย่าตะเคียน
มักสามหกครับ
โอ
อาจารย์แหล่เพิ่นมักสามหก
้อาจารย์แหละมัก
เออสามหก
เอ็มพีเจฟจะ
ชอบ
แม่น
วงให้เพิ่น
สามหก
นะ
อืม
สามหกกับสามเก้าหั่นล่ะ
อ่าก็จะเริ่มกลับหัวคือเก่าเนาะ
แม่นกลับหัวคือ
ครับผม
เพราะมันเลข
เก่าพี่น้อง
มันมีแค่นี้
ตัวเดียวกันพี่น้อง
เออ
มันมีแค่นี้ก็คือวงวงชุดจับคู่ให้สักหน่อย
อ่า
เอาพี่น้อง
เพราะมันตัวเดียวกัน
แม่น
ครับเป็นตัวเดียวกันครับหัวครับดูสิครับอืม
กลับหัว อืม
สามหกหรือว่าไปสามเก้าคือเก่าล่ะพี่
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
อ่าอ่า
น้อง มันพอมันกอดข้อกันอยู่
เออ
อ
ล้อมอยู่หั่น
อืม ครับ
เดี๋ยื
ม
ผมอันนี้คือ
วสิว่าบ่เห็นบัตรเลขว่าอ้าวข่อยคือบ่เห็นข่อยคือเห็นตัวนึง
เออ
อืม
อืม
ครับผมเอา
หรือว่าจะมาทั้งสามตัว
ครับบัดนี้ มือหลังมือเฮาทำพิธีบัดนี้
ค่ะ หลังหลังเขากลับไปแล้ว
หลังจากอาจารย์แหล่ครับ
อืม
อาจารย์แหล่ปล่อยมาแล้ว
ผม อืม
อืม
เมื่อนั่นเป็นวันพระเหรอ
มันพาแปดคำ
แปดค่ำ
อ่า วันครับแปดค่ำ
แม่ซื้อมากพี่น้อง
อืม
อืม
นะแม่ซื้อทางทีมงาน
ครับผม
มาทำบอกยังไงทางทีมงานเหรอไป
อืม
อืม
มาทำพิธีขอโชคฝาก
แม่น
เอฟ ซี เฮา
อ่า
แม่นมื้อนั้นคนล้นวัดมื้อนี้มื้อนั้น
นะ
อืม
ว่าบาว่าเป็นสิมีคนมาเนาะ
อืม
แม่น
โอ้ เต็มหมดเนาะ
ไอ้พี่เจี๊ยบว่าเป็นสิมีแต่
อืม
สามสี่คนแล้วก็มีอ่า
เออ
แม่ซื่อเนาะ
เพิ่นเนาะ
เออชาวบ้านมาเต็มเลยเว้ย
กับเจ้าอาวาสเพิ่น
ทยอยมาลุมล่ำลุมล่ำมาเดี๋ยวไปทางหลังเต็มอึ้งตึงอยู่บัดนี้ป๊า
เต็ม
เอาง่ายๆว่าเฮา
เพิ่นก็ติดตาม
เฮาบ่ฮู้เฮามางวดแรกว่าเพิ่นเคยถูก
เออ เออ
โอ้
เพิ่นละมาหุ่มมา
อืม
เขาเจ้าได้สี่สาม
แม่น
อืม
แล้วก็มาได้เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอืม
แม่น
บางคนก็บางคนก็รุ่นได้
ศูนย์สามก็ได้
แม่น
ศูนย์สามได้พอไหว
เออ
สามก็ได้
แม่น
เออบางแมนอยู่บางคนก็ได้ศูนย์สาม
สำหรับยาตะเคียน ค่ะ
อืม
บัด
ถือว่าอู้ฮือห้าหลายเนาะ
เอ่องวดที่สองนี่แตกทั้งบนทั้งล่าง
คนแน่นเบิดเลย
แม่นเฮามาแล้วเฮามาด้วยความเข้าใจว่าสิบ่มีคนมาแต่ว่าที่
อืม อืม
อ่า
เน้นที่ของจริงนั่นก็คือเขาถือมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม เพิ่นถึกมาแล้ว
อืม
แม่นเฮาก็เลยมา
ให้ว่าเพิ่นมาปูสาดเต็มเลยเนาะ
แม่น
เออ
ทางช่องกับปาดว่ามันสิบ่มีคน
อืม
บ่แม่นนางเบิ่งหมอลำพี่น้อง
เออ
เออเนาะ
คนบ่แม่นน้อยเนาะ
เออ
ไปก็ไปก็ว่าปาดโถโอ้คนมาหลายแล้วที่สำคัญนะคะชุดย่า
เต็มเดินหนึ่ง อืม ใช่แล้วครับผมนะ
แม่นครับ
มามือแรกบ่ได้เห็นชุดย่า
อ่า
แม่นครับพี่น้องอาซูม
มามือที่สองที่สามเห็นชุดหนึ่ง
เออ
แม่น
เดี๋ยวนี้มีสองชุดพี่น้อง
ครับ
แม่นครับ
ชุดย่านะเพิ่นถวายไปไม่รู้ว่าใครมาถวาย
อืม
เอาง่ายๆ
เพิ่นบนเอาไว้ว่าจะซื้อชุดมาให้
อืม
อ่า ถ้าถูกเพิ่
เอา
แสดงว่าเพิ่นได้โชค
นถูกปุ๊บเพิ่นก็ซื้อมาเลยเออ
เอาง่ายๆเพิ่นต้องได้โชค
อืม
ค่ะ
หรือว่าก็การงานเพิ่นนั่นล่ะ
เนียน
อืมแม่น
เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่นั่นดอก
เออ
เอา
ต้องได้
ครับผมอืม
นะ
มาเมืองแนวทางมาดิแนวทางของย่าตะเคียน
อืม ครับ
ครับ
ที่ทางช่องทำพิธีขอโชคไปแล้วพี่น้อง
เออ
ครับ
มีอย่างแน่ไม่เจ็บมือนั่นแปดสามสองเห็นมาพี่น้องแต่ว่า
อืม
เออ
สามสองก็อยู่ในเลขทูบเนาะ
อ๋อ
เพิ่นช่วงที่เพิ่นเข่าส่งเพิ่น
เออๆ
ทูบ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 
เออ
เออๆๆอืม
ยัดใส่มือไอ้พี่เจี๊ยบ
อืม
เออ
แม่นๆๆอืม
ให้ไปจุดนะจุดออกมาเป็นแปดเป็นสามเป็นสองแล้วผู้ใดมักของทูบกะ
เออ
คู่เดียว
เออ
สำหรับเลขทูปเนาะ
อืม อืม
แม่นสำหรับเลขธูป ผู้ใดมัก
อืม
บาโอ้ข่อยมักธูปดอกเอ้ไม่เจี๊ยบนี่ข่อยแยกให้แล้วนี่
เอาสามสองนี่ว่าแตกทุกมือตัวนี้
แปด แตกทุกมือเลยเนาะ
โอ
อืม
นี่
้สิบห้าก็คือกัน
เป็นธูปแต่ว่าที่แอดมินเจี๊ยบไม่ได้เขียนคืออะไรรู้ไหมตอนที่เพิ่นเสือกมาเพิ่นบอกกันว่าสิบสาม
อืม
สิบสาม ครั้งแรกเลยตอนที่เพิ่น
เออ
แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบไม่ได้เขียนดอกเพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นเป็นเสียง้นี่คือแปดเก้าศูนย์
โอ อืม อืม
อืม
อ่า
อืม
อันนี้ก็ฟังไว้เอาพี่น้องนะคะคือ
ครับอืม
เพิ่นเป็นปริศนาเพิ่นเบิ่งบ่ทันเพิ่นว่าอาจจะเป็นหนึ่งสามน่ะ
เออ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 
ช่วงแรกๆใน
อืม
ครับ อืม
ในในคลิปมีแต่
อืม
อืม
ว่าแอดมินเจี๊ยบบ่ได้เขียนเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
นะไม่ได้เขียน นะแต่ว่าอันนี้คือออกจากปากเลยว่ามามือแปดคำ
เออ
เอาแปดมาใส่เป็นแปดเก้าศูนย์
อืม
อยู่เก้าสิบทศวรรษ
อยู่เก้าสิบตัตวัตแล้ว
อยู่เก้าโอ
เอ
อืม
้
ตัวนี้ไปไกลเลยแล้วเนาะ
อ เออ
อืม
อืมอันนี้แอดมินเจี๊ยบตัดมาจากแปดศูนย์ แปดเก้า เก้าศูนย์
ครับ อืม
คันผู้ใดมักก่อยว่าคู่นี้ก็ตัดอยู่ในคู่นี้
อืม
แม่น
ใครชอบทูบก็ตัดอยู่ใน คู่ใดงบหน่อยเนาะ
ห้าสามศูนย์มาจากไหน
ห้าสามศูนย์นี่เป็นตัวกันเพิ่นเฮ็ดมือแม่พ่อไหว
โตเพิ่น
มือ
ลำ
เพิ่นล่ำ
แม่นแม่นเพิ่นนำ
อืมเพิ่นลำ
เพิ่น
อืม
เพิ่นเพิ่นเอาสามไว้ในเอิกเพิ่นเห็นไหม
ล่ำพี่น้อง
เออ
เออข่อยก็บ่เห็นแต่ว่าข่อยก็เห็นศูนย์อยู่
เออ
ศูนย์นี่เห็นชัดเจนเนาะ
เพิ่นเอาสาม
เห็นแต่เห็นจังซี่ครับจังซี่ไหม
เออสาม
บ่
เออ
เพิ่นเอาสามนำไว้ในเอิกเพิ่นจังซี่นะ
ไว้ในใจเหรอ
เด้
ยกยกเรื่องเนี่ยเพิ่น
อืม
เออ
ยกเรื่องเนี่ย
อืม
เพิ่นเฮ็ดอยู่แนวเนี่ยพี่น้อง
อืม
อืม
เพิ่นยกในเอิกเลขสามไว้
อืม เด้
เอาสามนิ้วสามนิ้วใส่ในเอิกไว้
อืม นี่เลยเป็นตัวกัน
แล้วยก ยกศูนย์ขึ้นมา
แต่ว่าศูนย์นี่เห็นกันเบิด
เออ เห็นยกมือห้านิ้ว
เออมีห้า
อืม แล้วก็สามนิ้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็กำปั้นปุ๊บ
อืม
อ่า
แม่น
เอามาใช้กันปั๊บ
แม่น
โอ้ ก็เลยเป็นที่มาของห้าสามศูนย์
แม่น
นี่เป็นตัวกันไว้
ครับตัวกันเอาไว้
แล้วก็นี่เป็นเลขล่างเพิ่นว่า
โอ้
วงกลมไว้เลยหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
อืม
โอ้แต่ว่ากับมาไล่วันหลาย
แม่น
แตกแล้วแต่อีกอยู่น้ำยา
อืม อืม
เมืองดีๆได้พี่น้องไม่หลาย
ครับ
บ่หลายแต่ว่า
แม่น
อันนี้ก็ตรงกันอีกซองมือที่แรกเลยเอามา
อืม แม่น
เออ อันนี้ก็
แตกมือที่แรก
ดู
เออ อืม
สองสามสอง
เออ
อืม
อืม
มันตรงกันกับยังไงเนี่ยพ่อจะไว้
ฮะ
ตรงกันยัง
ตรงกันกับแปดสามสอง
อ่าตรงกันกับเลขธูป
นะเลขทูป
เออ ตรงกับ
โอ
อืม
เลขธูป อื้ม
อันนี้ซองเม็ด
ไม่แน่ไม่แน่
อืม
เดียว
ตัวนี้
ครับ
แล้วก็แตก
อืม วันนี้ก็อาจไม่แน่เหมือนกัน
บ่นี่
โอ้ไม่ได้แตกอีกอืม
เออ เออ
อ่ะอาจจะไปถึงรัฐบาลไทยก็ได้
แม่น
เพราะว่ามา
เออ
เนาะ
เองขอไป
แม่น
สำหรับสามสอง
จังสันดิ
อืม แมน
ซองเทเลก
เออสองทีแรกแตกตึม
โอ้ย
อืมบานก็แตกตึมทุกมือ
ค่ะทางนี้บ้าง
อืมแต่ว่าวันละรอบนะครับพี่ซีครับ
พิจารณา
บัดนี้ทั้งหลังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นยัง ยังบ่มีหม่องมุงหลังคาเนาะ
อ่า
อืม
ยังบ่มีมุงหลังคาพี่น้อง
โอ
เอฟ ซี
้
เพิ่นอยาก
เพิ่นว่าอยากได้หลังคาบ่
แม่น
หลังคา
อืมถ้ามีผู้ใดโชคดี
ค่าเพิ่นขึ้นขึ้น เพิ่นขึ้นขึ้นมาเนาะ
เพื่อ
เออ
แม่นเพิ่นคือมา
เพิ่น เพิ่งขึ้นมา
อ่า
อืม
ขึ้นมาว่างอ่าสี่สามนี่เนาะ
อ่า
เออ
ตามที่พระอาจารย์เว่า
หา
อืมสี่สามเจ็ดเก้า
หา
สี่สามแล้วก็มาเจ็ดเก้า
ศูนย์สาม
หาพี่น้องมีโชคมีห
ศูนย์สาม
อืม
มานอยากโอ้ย
ทางช่องก็มาพอพอดี
ครับอืม
อยากไอ้มุงหลังคาซอยเด้พี่
วันนี้อาจจะได้มี
อ่า
แต่ติดต่อทาง
บุญน้ำกัน
แมน
แอดมินแต่ละช่องแต่ละช่องพี่น้อง
ครับผม
ได้
ครับผม
เอฟ ซี
นี่พี่น้องเห็นชัดกันหรือยังคะ
นะ อ่า ชัดเจนครับผมอืมเอา
อืม
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
สุดก็ได้เลยเด้เนาะ
อันนี้สำหรับแม่ตะเคียนเนาะ
อ่ะที่เอส
อ่าแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนขึ้นใหม่เอาง่ายๆเออแม่ตะเคียนขึ้นใหม่ครับผม
แม่ตะเคียนขึ้นไหม อันนี้คือทำพิธีขอ
ครับอืม
อืม
เมื่อนั้นอาจารย์แลมาซื้อมาซื้อกับอีกอันนึงชุดหนึ่งได้พี่น้องเด้อ
อันนั้นลงโดยกระทันหัน
คน
แม่นอันทางช่องก็บ่ได้เตรียมตัว
อ่า
บ่อืม
อาจารย์แลตามตึง
เออครับผมอืมเออ
<laughs> เขียนลงไว้ก่อนพี่น้องนะ
อืม
ฟังดีๆชัดๆอันนี้ทำพิธีขอ
อืม อืม
อ่านะ
เป็นทางการ
ค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกด้วยครั้งแรกอาจารย์เลยก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
อืมครับผมอืม เออ ทุกคนอยู่นี่มาครั้งแรกหมด
อืม
น่า
นี่
อ่าครับผม
ทางช่องเป็น
แต่ว่าอันซุ่มที่ว่าเจ็ดเก้าศูนย์สาม
ครั้งแรก
อ่า
กับสี่สามนี่
อืม
มากกว่านั้น
แตกไปก่อนทั้งทีมงานบ้าน
เพิ่นเพิ่น
แม่น
เข้ามา
เพิ่นเพิ่นสิอัญเชิญขึ้นมาเพิ่นก็ให้โชคแต่อยู่หนอง
เออ
เอาง่ายๆว่าเพิ่นดัง
ตามที่พ่อเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นดังมาก่อนแล้วถ้าสั่ง
ค่ะ
ครับผม
คนบ่มาหลายปานนั้นหรอกเนาะเฮียเนาะ
แมนอืม
ครับ
เฮามาว่าว่ามันปาดเนาะ
แม่น
อืมอืม
คนก็หลาย
ครับ
แต่มีเจ็บจนง่วงพี่น้อง
เออข้อยก็งง
เออ
คนตอนแรกว่ามันมาเบิ่งหมอลำ
มาสองสามคน <laughs>
เออ ที่แรกก็มีแต่พวกเข้าปอกแปกปอกแปกอยู่เนาะ
ปูสาทาเนาะ
เอาไม่แน่เผื่อมีโชคด้วยกัน
เออ
แม่น
อ่า
อาจจะแตกเยอะกว่านี้อีก
ไอ้เมืองดีๆได้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฮะ
ตัววงกลมคือตัวเด่นนั่นแหละพี่น้อง
ครับ ครับผมอืม
ผู้ใดงบหน่อยพิจารณาเอาใส่วิจารณญาณในการรับชม
อืมครับ
หามีโชคมีหมานเนาะ
อ่ะ
อืม
ครับผม
อ่าก็มา
พูดแล้ว
ผู้ใดอยากสั่งซอยก็
ก็ได้ซอย
อืม
ครับ
ติดต่อทางแอดมิน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ผู้ลองผู้ลองคนเบิ่งทั้งช่อง
อืม
รายวันแต่ละวันรายวันโอ้ติดต่อเข้าเจ้าบ่ได้ก็ติดต่อ
ที่ อืม
โอ้
ทางแอดมินครับพี่น้อง
อ่า
ครับผม
โอ้เอาพี่น้องขอให้เฮงขอให้ปังขอให้
อืม
ขอบคุณ
ครับ
รวย
ขอบคุณ
ผม เอา
แอดมินเจี๊ยบครับเป็นสื่อกลางครับพี่น้อง
นะคะ
เอฟ ซีทุกท่านโชคโชคมันหมาน
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับผม